สวัสดีครับ ผมตี๋เบนซินครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ ช่องตี๋เบนซิน วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ส่งขายสติกเกอร์ที่เป็นรูปภาพนะครับ สติกเกอร์เนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำส่งเป็นรูปภาพ ขึ้นไปขายบน ไลน์ Store นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการส่งขายกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องจะเราต้องไปทำการลงทะเบียนนะครับ กดที่ ปุ่มปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ลงทะเบียน ลงทะเบียนจะลงทะเบียนแบบไหน จะ ขายสติกเกอร์แบบไหน ผมจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าใครทำทีมขายก็กดที่ทีมนะครับ แต่ว่าผมเป็นสติกเกอร์ ผมก็เลือกสติกเกอร์ครับ จากนั้นทางไลน์ก็จะเราให้เรากรอกรายละเอียดลงไปนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเราเป็นสติกเกอร์ มันก็จะมีสติกเกอร์แยกออกมาอีกนะครับ จะเป็นสติกเกอร์เฉยๆ ที่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นแอนิเมชันนะครับ เมื่ออมันบอกว่าเมื่อเลือกประเภทของสติกเกอร์แล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตอนนี้ต้อง เตรียมข้อมูลให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราทำเป็นสติกเกอร์ภาพนิ่ง เราก็เลือกที่สติกเกอร์เฉยๆ แต่ถ้าเราทำเป็นแอนิเมชันนะครับ ที่ภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ เราก็เลือกสติกเกอร์แอนิเมชันนะครับ ส่วนต่อไป ก็คือ ชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้บังคับนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ ข้อความอธิบายสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าหาก เราอยากจะเพิ่มภาษาเข้าไปนะครับ เราก็เลือกได้ตรงนี้นะครับ เลือกภาษานะครับ มีภาษาไทย จีน เกาหลี อินโดนีเซีย เยอรมัน อะไรเยอะแยะครับ เราก็เลือก สมมติผมเลือกภาษาไทยนะครับ แล้วกดไปที่เพิ่มครับ ผมก็จะใส่ชื่อที่เป็นภาษาภาษาไทยนะครับ จำกัดอยู่ที่ สี่สิบ คำนะครับ ส่วนข้อความอธิบายสติกสติกเกอร์เนี่ยเป็นภาษาไทยเหมือนกัน บังคับอยู่ ไม่เกิน หกร้อยหกสิบ คำนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอักษรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้สติกเกอร์ที่เป็นรูปภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ การใช้รูปภาพนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดการจำหน่ายนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ตรงลิขสิทธิ์นะครับ เราก็ใส่เป็นลิขสิทธิ์ของเราอะไรก็ได้นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ให้มีอักขระพิเศษก็คือตัวแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่สไตล์นะครับ หมวดหมู่สไตล์เนี่ย ถ้าเรายังไม่เลือกก็ได้นะครับ ก็ค่อยมาเลือกทีหลังก็ได้ แต่ว่าควรที่จะเลือกไปเลยดีกว่านะครับ ก็มีหมวด ณ ตอนนี้นะครับ ก็มีหมวดประมาณนี้ครับมีน่ารักสวยเลิศเท่อบอุ่น ภาษาท้องถิ่น แปลกได้ก็ตลกนะครับ พอเลือกอสมมติผมเลือกน่ารัก แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตัว character อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแบบผู้ชายผู้หญิงครอบครัว นกหนูแมวแมวน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ส่วนพื้นที่จัดจำหน่ายนะครับ พื้นที่จำหน่ายนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะขายเฉพาะโซนประเทศไหนบ้าง หรือจะขายทุกโซนประเทศที่สามารถจำหน่ายได้นะครับ ก็เลือกข้างบน แต่ถ้าจะเลือกเฉพาะโซนก็เลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะเลือกได้ว่าเราจะขายโซนเอเชีย โซนอเมริกาเหนือ โซนอะไรเชียเนีย โซนอเมริกากลาง อเมริกาใต้ แคริบเบียน อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งโซนเอเชียก็จะแยกย่อยออกไปอีกนะครับ กดตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีไทย อินโดนีเซีย เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการขาย เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ เอาออกนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ขายในญี่ปุ่นนะครับ ไม่ขายในเกาหลีนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมจะขายทุกโซนที่สามารถจำหน่ายได้นะครับ ผมก็เอาด้านบน ทีนี้ตัวเลือกข้อมูลนี้จะไม่ถูกเปิดเผยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ลิงก์ตรวจเพื่อตรวจสอบผลงานนะครับ ส่วนเอกสารรับรองสิทธิ์นะครับ เอกสารรับรองสิทธิ์ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ารูปสติกเกอร์ของเราเป็นรูปภาพนะครับ หรือไปอ้างอิงบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ของเรานะครับ เราต้องใส่เอกแนบเอกสารแนบเข้าไปนะครับ ซึ่งเอกสารเนี่ยต้องบีบอัดเป็นไฟล์ที่มีขนาดไม่เกินยี่สิบเมกะไบต์นะครับ ก็สามารถกดที่ตรงนี้นะครับ แนบเอกสาร แล้วก็ไปเลือกหลักฐานเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ผมจะบีบอัดเป็นไฟล์ WinZip ไว้นะครับ จะอยู่ประมาณ สิบ เมก ก็กดปุ๊บแล้วก็อัพ Open มันก็จะอัปโหลดไฟล์หลักฐานขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูว่าที่ผมสร้างมาแล้วนะครับเป็นยังไง สมมติว่าผมกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ครับ สติกเกอร์ก็จะได้รับสติกเกอร์ ไอ ดี มา แล้วก็มีประเภทสติกเกอร์ แล้วก็จำนวน ต่อหนึ่งชุดจะมีอยู่ สี่สิบ ตัวนะครับ เวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็ลิงก์ Creator ตัวนี้เขาจะให้มาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราลงไว้นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ลิขสิทธิ์ของผมนะครับ ตามนี้ครับ ผมจำหน่ายทุกโซนประเทศ แล้วก็เอกสารรองรับสิทธิ์ผมก็แนบเข้าไปแล้ว จากนั้นถ้าเกิดเราจะลบก็ลบได้นะครับ หรือเราจะแก้ไขก็แก้ไขได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีแท็บขึ้นมาด้านบนนะครับ อีกสามแท็บนะครับ แท็บที่สองก็คือรูปสติกเกอร์นะครับ มาดูที่แท็บที่ที่สองกันก่อน แท็บที่สองเนี่ย มันจะให้เราอัปโหลดสติกเกอร์ของเราที่ทำการ สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ของผมเลือกเป็น สี่สิบ ตัวการ์ตูนนะครับ ก็จะไล่ไปเลยครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง จนถึง สี่สิบ นะครับ ก็ไล่อัปโหลดขึ้นไปไว้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสองตัวก็คือเป็น เป็นภาพ main กับภาพแท็บนะครับ ภาพ main ก็จะอยู่ตรง ไลน์ store นะครับ เป็นภาพตัวอย่าง ส่วนภาพแท็บก็จะอยู่ตรงภาพเป็น ไอคอน ไอคอนนะครับ ถ้าเกิดใครจะแก้ไขก็กดที่ปุ่มแก้ไขครับ ลองกดดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะสามารถลบก็ได้ อัปโหลดใหม่ก็ได้นะครับ แต่สติกเกอร์ควรที่จะตรงตามเงื่อนไขของทางไลน์เขากำหนดมานะครับ ถึงจะอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ ถ้าหากใครอยากจะปรับเปลี่ยนหนึ่งชุด มีกี่ตัวก็เลือกได้ตรงนี้ครับ แปด อ่า หนึ่งชุดมีแปดรูป สิบหกรูปก็ได้ ยี่สิบสี่รูปก็ได้ สามสิบสองรูปก็ได้ หรือจะเป็น สี่สิบรูปก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนเสร็จแล้ว แก้ไขจนพอใจแล้วนะครับ ให้เราทำการ กดไปที่ ย้อนหลังครับ แล้วก็มาดูที่ข้อมูลราคาที่จำหน่ายนะครับ แท็บข้อมูลราคาที่จำหน่าย ก็จะมีราคาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะขายสติกเกอร์ของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ หกสิบ บาท เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งปกติสติกเกอร์ ค่า default มาก็คือ สามสิบ บาทไทยนะครับ ซึ่งค่า สามสิบ บาทเนี่ยก็ถือว่า เหมาะสมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจะขายถูกกว่านี้มันขายมันเลือกไม่ได้นะครับ ไลน์เขาทำมาประมาณนี้ครับ สามสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยนะครับ อตอนนี้ก็เลือกเป็น สามสิบ บาทไทยนะครับ จากนั้นทำการบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ตรวจสอบครั้งสุดท้ายครับ ก็คือการ preview นะครับ ลอง preview ดู มาแล้ว นี่ก็จะเป็นการ preview นะครับ ก่อนที่จะส่งคำขอนะครับ ซึ่งการ preview แบบนี้ มันก็จะจำลองขึ้นมานะครับว่า จะจำลองขึ้นมาว่าเวลาเราเข้าไปที่ ไลน์ Store เนี่ย มันจะ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะ ก็คือ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษชื่อที่เราลงรายละเอียดไว้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ คำคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ โอเค จากนั้นถ้าเกิดกดตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราพอใจแล้ว เราจะส่งคำขอไปทะไปให้ไลน์เขาตรวจสอบแล้วนะครับ ก็กดปิดตรงนี้ไปเลยครับ แล้วก็กดไปที่ คำขอครับ แล้วก็จะมี dialog ขึ้นมาบอกว่า ขอให้ทำการพิจารณากรุณาตรวจสอบว่าสติกเกอร์ที่ จัดทำละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ หากสติกเกอร์ผ่านการพิจารณาแล้วจะเริ่มจำหน่ายได้ ก็หมายถึงว่า ให้เราตรวจสอบให้ดีๆว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นหรือเปล่านะครับ คือถ้า ละเมิดเราก็ไม่ต้องส่งเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะโดน reject อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางไลน์เขาตรวจสอบดีมากนะครับ ซึ่งของผมก็ตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ ว่าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ผมก็กดโอเคครับ ปึ๊บ พอกดโอเค สถานะตรงนี้จะขึ้นสีเหลืองแล้วก็ขึ้นคำว่ารอการพิจารณานะครับ ซึ่ง ส่วนตรงนี้ ก็ ระบบเนี่ย จะส่งไปให้ทาง ไลน์เขาพิจารณาสติกเกอร์ของเราแล้วนะครับ แล้วก็มานั่งรอนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ผมไม่ได้เลือกหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ่า นี่นี่นี่ ผมลืมติ๊กตรงนี้นะครับ อ๋อ เกือบไปแล้วนะครับ มีการใช้รูปถ่ายประกอบในสติกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดไม่เลือกตรงนี้นะครับ รูปถ่ายที่เป็นสติกเกอร์ของผมจะไม่ อ่า จะโดน reject กลับมานะครับ เกือบไปแล้วนะครับ หลักฐานครบอะไรครบบันทึกครับ โอเค งั้นส่งคำขอใหม่เลยครับ อ่า กดโอเค แล้วก็มาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ตรงนี้ลิงก์ ไลน์ Store นะครับ สามารถตรวจสอบลิงก์ได้ตอนที่สติกเกอร์เราผ่านแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์ขึ้นมาตรงนี้ให้ การใช้รูปภาพ มีการใช้รูปภาพ มีการใช้รูปถ่ายประกอบสติกเกอร์นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อัตราส่วนแบ่ง ตึ๊ด Apple Google อ่า โอเคไหมครับ จากนั้นก็รอครับ ซึ่งการรอ การตรวจพิจารณาสติกเกอร์เนี่ยอาจจะรอหลายวันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ส่งไปวันที่ วันที่หนึ่งธันวา สองห้าห้าเก้านะครับ เวลา ยี่สิบสามจุด ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ น่าจะ ได้รับพิจารณาประมาณไม่เกินห้าวันมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เท่าที่เคยทำนะ ประมาณห้าวัน แล้วก็ มาดูการจัดการสติกเกอร์ครับ ตรงสถานะตรงนี้จะขึ้นคำว่ารอพิจารณาครับ ซึ่งเราก็รอต่อไปครับผม ถ้าหากว่าสติกเกอร์ ตัวไหนที่ จำหน่ายแล้วนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าเริ่มจำหน่ายแล้วนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือวางจำหน่ายแล้วบน ไลน์ Store นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิป วิดีโอของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำเกี่ยวกับสติกเกอร์ไลน์ ผมจะทำคลิปออกมาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ครับ ขอฝากสติกเกอร์ไลน์ของผมไว้ด้วยนะครับ สติกเกอร์ไลน์โดย creator ตี๋เบนซินครับ ขอบคุณครับผม